Turn down for what? Turn down for what?
คำเตือน คลิปต่อไปนี้มีถ้อยคำหยาบคาย และมีเนื้อหาเหลือเชื่อแต่เป็นเรื่องจริง หากคุณรู้สึกทึ่งและชอบดูสาระแทบไม่มีมาก กดถูกใจ Subscribe ข้างล่าง Enjoy วู้ฮู้ฮู้ กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass นะครับผมแล้วก็รายการสาระแทบไม่มีนะครับ อี พี นี้นะครับ จะขอนำเสนอเรื่องนะครับ การตัดสินใจของตัวละครในนิทานเด็กนะครับ ที่ทำได้ ทำให้โง่บัดซบนะครับผมไม่งั้นก็ทำให้เราเงิบเงิบนะครับผม <laughs> เชื่อกันว่านะครับ น้องทุกคนนะครับล้วนมีนิทานในดวงใจที่เคยอ่านเพื่อเสริมจินตนาการมาแล้วนะครับผมแต่บางครั้งนะครับพอเราโตขึ้นแล้วก็ได้ย้อนมองกลับไปมันก็ชวนให้สังเกตเห็นว่านะครับหลายการตัดสินใจของตัวละครเหล่านั้นช่างไร้เดียงสาจริงๆนะครับแม่งไม่เมคเซนส์เลยนั่นเองนะครับผม โดยนี่คือนะครับตัวละครจากนิทานเด็ก ที่ผมนะครับอยากจะ ย้อนรอยให้ดูว่าพวกเขาคิดผิดกันตรงไหนบ้างนะครับผมโอเคว่ากันแล้วก็ไปดูกันเลยเย่ อันดับหนึ่ง เรื่องลูกหมูสามตัวนะครับผมหลายคนคงรู้จักนิทานเรื่องลูกหมูสามตัวนะครับ ใครไม่รู้จักก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับ เรื่องของเรื่องนะครับก็คือมีลูกหมูอยู่สามตัวนะครับกำลังโดนหมาป่านะครับมารุกราน อืมหมาป่าก็จะมากินลูกหมูนั่นแหละนะครับผม จึงพากันนะครับหาวิธีป้องกันหมาป่า นะครับโดยโดยยังไงนะครับแม่งพากันสร้างบ้าน <laughs> ลูกหมูนะครับสร้างบ้าน ประเด็นก็คือนะครับถ้ามึงมีเวลาสร้างบ้านขนาดนั้นแล้วนะครับทำไมแม่งไม่หนีไปไกลๆเลยนะครับผม ไปตั้งถิ่นฐานที่อื่นเลยนะครับผมหนีหมาป่าไปซะนะครับหรือว่ามันรักถิ่นกำเนิดเกินไปต่อมรักชาติแตกนะครับผม ก็เลยไม่หนีนะครับสร้างบ้านนะครับผมโดยที่หมูตัวแรกนะครับสร้างบ้านโดยใช้หินใช้อิฐนะครับแข็งแรงทนทานมากหมูตัวที่สองนะครับใช้ไม้สร้างก็แข็งแรงพอประมาณนะครับผม แต่อันที่เงิบดอกแรกนะครับก็คือหมูตัวที่สาม แม่งใช้ฟางสร้างบ้าน <laughs> คือบ้านนะเว้ยเฮ้ยไม่ไม่ใช่กระต๊อบกระท่อมปลายนานะครับผม แล้วที่เงิบนะครับดอกที่สองก็คือเวลาหมาป่านะครับเข้าโจมตีแทนที่จะกระโดดพังประตูเข้าไปกัดคอหรืออะไรอย่างนี้นะครับไม่ใช่ครับ หมาป่าแม่งเป่า <laughs> มันเป่าบ้านนะครับผม เป่าบ้านให้ปิวนะครับก่อนจะเข้าไปแดรกหมูนะครับผม แถมเป่าบ้านฟางซะปิวเลยนะครับผม เท่านั้นยังไม่พอนะครับแม่งเป่าบ้านไม้ปิวด้วยนะครับผม หมาป่าแม่งปอดแม่งเป็นไอพ่นเครื่องบินเจ็ตหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแม่โคตรเงิบเลยทีเดียวโอเคอันดับต่อไป อันดับสอง หนูน้อยบวกแดงบวกเลยทีเดียวหนูน้อยหมวกแดงนะครับผม อันนี้ใครไม่รู้จักก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับ เรื่องคร่าวๆก็มีหนูน้อยคนหนึ่งนะครับถือแอปเปิลอาบยาพิษไปเยี่ยมคุณยายในป่าถุยไม่ใช่นะครับแอปเปิลเฉยๆนะครับไปเยี่ยมยายในป่า ว่าแต่ว่าทำไมบ้านยายแม่งอยู่ในป่าวะ ผู้สูงอายุนะเนี่ย น่าจะอยู่ในเมืองสิเออเอาช่างหัวบ้านยายนะครับแต่ก่อนหน้านั้นนะครับยายแม่งโดนหมาป่าแดรกไปแล้วนะครับผม แล้วก็ด้วยเหตุผลที่ว่าหมาป่านะครับแม่งมักจะทำอะไรแปลกๆอยู่เสมอนะครับผมอย่างเรื่องที่แล้วแม่งเป่าบ้านปลิวได้ทั้งหลังเลยนะครับคราวนี้เฮียหมาป่านะครับแดรกคุณยายเสร็จก็ปลอมตัวเป็นคุณยายนะครับนอนอยู่บนเตียง แล้วก็เพราะอะไรไม่รู้อีกนะครับผม ที่ทำให้หมาป่าแม่งรู้ว่าอีหนูน้อยบวกแดงนี่หมวกแดงนี่นะครับบวกอีกแล้วจะมาเยี่ยมคุณยายนะครับผมแม่หมาป่านี่แม่งจีเนียสสัสๆเลยนะครับแต่ที่เงิบสุดๆก็คือนะครับ หนูน้อยหมวกแดงเรานะครับ แม่งมองไม่ออกว่าอันไหนหมาป่าอันไหนคุณยายนะครับผม แม่งตาถั่วหรือเปล่านะครับต้องไปแว่นท็อปเจริญให้หนูน้อยหนูน้อยหมวกแดงนะครับแม่งทำไมมันพูดยากจังวะ <laughs> ตัดแว่นซะแล้วนะครับ เพราะแค่เห็นลักษณะภายนอกนะครับของเจ้าหมาป่าวายร้ายนะครับคร่าวๆก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าไม่ใช่คุณยายนะครับเป็นหมาป่าจมูกยาวๆนอนหอบแฮกๆอยู่บนเตียงนั่นเองแม่หนูน้อยหมวกแดงกู เงิบได้ใจ <laughs> อันดับสาม หนูน้อยโกดี้ล็อกส์กับหมีสามตัวนะครับเรื่องนี้ก็ คนไทยเราก็คงจะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นนิทานที่ชวนเงิบแบบไม่ make sense มะเขือพวงอะไรใดๆทั้งสิ้นในโลกนี้เลยนะครับ เรื่องก็คือนะครับมีหนูน้อยคนหนึ่งนะครับ ทะลึ่งนะครับดันเข้ามาอยู่ในบ้านหมีนะครับเข้ามาได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับว่าแต่หมีแม่งมีบ้านด้วยหรือวะ <laughs> เอาว่าไปอ่ะต่อต่อนะครับ ทะลึ่งมาในบ้านหมีไม่พอนะครับ ก็หมีนะครับทำอาหารทิ้งไว้บนโต๊ะ โกดี้ล็อกส์กูนี้ก็เห็นอาหารนะครับที่อยู่บนโต๊ะ แม่งก็เข้าไปชิมหรือไปแอบแดรกนะครับอาหารหมีสมดทุกชามเลยนะครับ อ่าปอลอนะครับหมีแม่งน่าจะมี สามสี่ ตัวนี่แหละนะครับจำไม่ได้ <laughs> นะครับผมแดรกอาหารยังไม่พอนะครับแถมยังไปวิพากษ์วิจารณ์อาหารในแต่ละชามด้วยนะครับผม <laughs> มึงนี่เป็นเชลชวนชิมหรือไงเนี่ยนะครับผมแต่ที่ชวนเงิบสุดๆนะครับคือแทนที่จะรีบแดรกเสร็จปุ๊บ ก็รีบๆชิ่งไปซะนะครับอีหนูนี่นะ <laughs> กินอิ่มเสร็จปุ๊บแม่งไปนอนบนเตียงหมีอีกนะครับ ไปนอนทุกเตียงเลยแถมยังวิพากษ์วิจารณ์เตียงหมีแต่ละเตียงด้วยนะครับว่าเตียงนั้นนุ่มเกินเตียงนี้แข็งไปเตียงไหนไม่พอดีอะไรประมาณนี้นะครับ โคตระไม่ make sense เลยนะครับคือมึงจะไร้เดียงสาไปไหน <laughs> โอ้โหอีโกดี้ล็อกส์ ผมจำไม่ได้นะครับว่าตอนจบแม่งอาจโดนหมีแดกหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจโอเคดับต่อไป อันดับสี่แจ็คผู้ฆ่ายักษ์นะครับผมหลายคนก็คงเคยได้ยินนั่นแหละนะครับ เรื่องของเรื่องนะครับมันก็ เรื่องนี้นะครับแทนที่ ต้นถั่วงอกนะครับใหญ่ยักษ์จะงอกขึ้นมาทะลุฟ้าขึ้นไปแล้วนะครับยังไม่พอนะครับด้านทะลึ่งนะครับมีบ้านยักษ์อยู่บนฟ้าอีก แล้วด้วยเหตุมะเขือพวงมะเขือเผาใดๆในโลกนะครับ แม่ง ยักษ์นะครับแม่งดันเลี้ยงเป็ดเลี้ยงห่านนะครับที่ออกไข่เป็นทองคำอีกด้วยนะครับแม่ไม่กอดที่ชวนเงิบสุดๆนะครับก็คือที่มาของเม็ดถั่วนะครับ ท่านผู้ชมรู้ไหมครับบักแจ็คนะครับ แม่งเอาวัวนะครับทั้งตัวนี่ไปแลกกับเม็ดถั่วเพียงเม็ดเดียว <laughs> โอ้บักแจ๊กนะครับผม คือถ้าเป็นความจริงนะครับท่านผู้ชมจะแลกไหมครับวัวแม่งตัวละตั้งหลายหมื่นนะครับไปแลกกับถั่วเม็ดเดียวนะครับคือถั่วนะครับไม่ใช่เพชรไม่ใช่ทองอะไรนะครับผม แม่งโคตรไม่ make sense เลยนะครับนิทานกู <laughs> อันดับห้าฮันเซลแล้วก็เกรเทลนะครับสองพี่น้องนะครับผม ฮันเซลเกรเทลนะครับหลายๆคนคงไม่รู้จักนะครับผมเพราะมันมันไม่ค่อยดังในไทยเท่าไหร่นะครับเรื่องก็คือนะครับมีพี่น้องอยู่คู่หนึ่ง เดินหายเข้าไปในป่าป่าอีกแล้วนะครับ แม่ง เอ ไอ อาร์ แม่งเข้าป่าอย่างเดียวเลยนะครับผม แล้วดันทะลึ่งนะครับไปเจอบ้านหลังหนึ่ง นะครับ ที่แม่บ้านหลังนี้นะครับทำจากลูกกวาดลูกอมขนมเค้กอะไรประมาณนั้นนะครับ หมดแม่งไม่เจาะบ้านพังหมดเลยวะ <laughs> ที่ชวนเงิบนะครับก็คือ พี่น้องคู่นี้นะครับดันเดินเข้าไปกินนะครับลูกกวาดไปกินขนมนะครับ ที่บ้านนั้นเรื่อยๆเลยนะครับจนมียายแก่น่ากลัวท่าทางเพี้ยนๆออกมานะครับก็แม่งไม่ make sense อะไรเคยเลยนะครับผมด้วย เหตุส้นตีนใดๆในโลกนี้ก็ไม่ไม่รู้ภาษีภาษาอะไรเลยนะครับถ้าผมเป็นเด็กผมไปเจอ บ้านที่ทำด้วยลูกกวาดนะครับผมแม่งวิ่งหนีเลยนะครับผม <laughs> ก็ไปบอกผู้ยงผู้ใหญ่อะไรนะครับอาจจะได้ออกเอ่อเรื่องเล่าเสาสีด้วยก็ได้นะครับผม แต่ทางที่ดีที่สุดนะครับก็คือวิ่งไปฉกเอาลูกอกลูกกวาดลูกอมนะครับแถวๆรั้วนะครับใส่กระเป๋านะครับแล้วก็รีบชิ่งซะนะครับผมไม่ใช่ทะเลอทะล่านะครับเข้าไปในสถานที่ที่ไม่น่าไว้ใจนะครับ แบบบ้านลูกกวาดแบบนี้นั่นเองนะครับผมโอ้ my god มึงคิดได้ยังไงนะครับ <laughs> โอ้ยโคตรจะไม่ make sense เลยนะครับนิทานแต่ละเรื่อง อ่าโอเคครับก็จบไปแล้วนะครับ part นี้อาจจะมาเร็วไปเร็วนะครับผม ก็ ขอบคุณท่านผู้ชมมากนะครับผมที่รับชมรับฟังนะครับผมขอบคุณมากนะครับ
ลุมลุมลุมไอลาซี่ศูนย์แปดอะ
ใครไปเจอบ้านที่ทำจากลูกกวาดนะครับ
อีลา
เรียบร้อย
ก็
อีลาสิโห
ห่อใส่ถุงนะครับกลับมากินบ้านนะครับดีกว่าเข้าไป
แต่ละลุแต่ละโวก็โดน
โอ้โฮ
กินในบ้านนะครับผม
โอ้โหรัว
โหใต้พีระมิดเยอะเยอะ
รัว
โอเคขอบคุณอีกทีนึงนะครับผมแล้วก็บ๊าย
เยอะเยอะเยอะ
แม่งไปอยู่ด้วยกันแม่งก็เลยรัว
บายสวัสดีครับเย่เย่เย่วู้ฮู้ฮู้